อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ ริ้วรอยนะคะ หรือแม้กระทั่งร่องลึกนะคะ ถุงใต้ตาอะไรตรงนี้เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นใช่ไหมคะ วิธีป้องกันที่ทำให้เราไม่อยากจะมีริ้วรอยใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งที่เขาเรียกว่าพี่ตีนกาใช่ไหมคะ ให้มันหายไปหรือมันจางไปหรือมันน้อยไปนะคะ แล้วก็ร่องลึกตามร่องแก้มตรงเนี้ยก็คือจะดีขึ้นแล้วหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ที่มีพี่ตีนกาเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ วีนัทมีวิธีแนะนำค่ะว่าจะทำยังไงให้ริ้วรอยนะคะ แล้วก็พี่ตีนกาหายไปใช่ไหมคะ ก็ต้องด้วยตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ G Booster Mask นะคะ ที่มีสารสกัดมากกว่า 10 ชนิด โดยเฉพาะตัวนี้มีแพลงก์ตอนทะเลนะคะ ที่ช่วยนะคะ ปรับผิวหน้าเรานะคะ ฟื้นฟูผิวหน้าเราจากที่มีปัญหาเรื่องกระจุดดำนะคะ หรือแม้กระทั่งฝ้านะคะ ให้มันหายไปนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังจะช่วยลดริ้วรอยนะคะ ร่องลึกร่องตื้นของเราด้วย ถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้นะคะ วีนัทแนะนำให้มาร์กต่อเนื่อง 21 วันค่ะ เพราะว่ามาร์กตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราด้วยนะคะทำให้หน้าของเราสวยใสย้อนวัยเด็กได้ อย่างเช่นวีนัทเนี่ยก็ใช้เขาทุกวันเลยทำให้หน้าของวีนัทเนี่ยสวยใสขึ้นนะคะ ฝ้ากระก็จางลงหรือแม้กระทั่งเม็ดจุดด่างดำที่เป็นจุดดำๆตามใบหน้าเราค่ะ มันก็จะดีขึ้น แล้วก็ริ้วรอยที่เคยมีใช่ไหมคะร่องลึกอะไรตรงนี้เนี่ยก็เคยเยอะๆอะไรเงี้ย หรือแม้รอยตีนเหี่ยวที่เป็นหน้าผากอะไรตรงนี้รอยย่นเขาเรียกว่ารอยย่น <laughs> ก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างวีนัทเนี่ยใช้ทุกวันเลยค่ะทำให้หน้าของวีนัทเนี่ยดูเด็กดูใสนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่วีนัทใช้คู่กันก็คือตัวนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ Go Flex Serum นะคะ ที่ช่วยนะคะลดริ้วรอยนะคะร่องลึกโดยเฉพาะถุงใต้ตานะคะ แล้วก็ ตรงที่เป็นพี่ตีนกาเนี่ยทำให้หน้าของเราเนี่ยใสขึ้นเนียนนุ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ใช้คู่กันจะดีมากเลยค่ะ มาร์กตัวนี้เสร็จแล้วก็ทาตัวนี้ซ้ำนะคะ วิธีใช้ก็คือให้ใช้หลังล้างหน้าด้วยสบู่ก่อนนะคะ แล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะ คู่นี้วีนัทบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่วีนัทรักมากเลยทำให้วีนัทเลิกจากคำว่าคุณป้าคุณยายนะคะ มาเป็นคุณพี่หรือคุณน้องเลยค่ะ ก็คือต้องชุดนี้เลยนะคะ Go Flex เซรั่มตัวนี้ก็คือว่าเขาเป็นเซรั่มที่ช่วยลดริ้วรอยให้เรานะคะ แล้วก็มีสารสกัดมากกว่า10ชนิดเหมือนกัน ที่ทำให้หน้าของเราเนี่ย ที่ดูเหี่ยวดูแย่ดูแก่ก็กลับมาสดใสย้อนวัยได้คู่นี้เลยค่ะต้องจัดค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าไม่ผิดหวังนะคะ สนใจ inbox ทักเข้ามานะคะวีนัท confirm นะคะ แล้วก็แนะนำให้ ใช้คู่นี้เลย ลดริ้วรอย ร่องลึกร่องตื้นนะคะ แล้วก็คำว่าเหี่ยวแก่ คุณป้าคุณยายจะหายไปนะคะ แล้วก็กลับมาหน้าเด็กหน้าใสด้วยคู่นี้ค่ะ